ว่าที่ร้อยตรีหญิง ภาวิณี เทมียโก รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดหนองคาย
ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน มีภาระงานด้านต่างๆ เป็นไปตามที่ กคศ กำหนดเต็มเวลา จำนวน สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดังนี้ ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จำนวน สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา จำนวน ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้แก้ไขปัญหาเสนอแนะเพิ่มเติมในการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ทบทวนการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อริเริ่มแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีการพัฒนาศักยภาพตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา ครูมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีงานวิจัยที่ใช้แก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้เฉพาะบุคคล ลดภาระงานที่ไม่จำเป็นลง ให้ครูใช้เวลาในห้องเรียนมากที่สุด สถานศึกษามีหลักสูตรตรงตามความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครองและชุมชน สอง ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมการบริหารจัดการศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการ มีการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตร ครูมีสารสนเทศและการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ สถานศึกษาบริหารจัดการบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน บริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยใช้หลักการมีส่วนร่วม ร่วมกับกระบวนการ พี ดี ซี เอ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการพัฒนาศักยภาพ ทักษะที่สอดคล้องกับนโยบาย กลยุทธ์ และได้รับบริการสื่อสิ่งอำนวยความสะดวก นวัตกรรมทางการศึกษาต่างๆ ครูมีการนำนวัตกรรม สื่อสิ่งอำนวยความสะดวกไปใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สถานศึกษามีวิสัยทัศน์ นโยบาย และนวัตกรรมที่สอดคล้องกับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้สร้างความร่วมมือกับครู ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำบันทึกข้อตกลงกับเครือข่ายหน่วยงาน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน แก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อให้การบริหารจัดการสถานศึกษา เป็นไปอย่างมีคุณภาพ จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และใช้บริการแหล่งเรียนรู้ภายในชุมชนท้องถิ่นของตนเองได้ ครูมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา พัฒนาดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกข้อตกลงด้านการให้บริการทางการศึกษาแก่เด็กพิการ กับเครือข่ายหน่วยงานต่างๆ อย่างน้อยหนึ่งเครือข่าย ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหาร สถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ครูมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ สถานศึกษามีนวัตกรรมบริหารที่ใช้แก้ปัญหาในการบริหารจัดการสถานศึกษา ครูได้รับการขยายผลความรู้ในวิชาชีพ มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูมีการเผยแพร่ผลงานหรือได้รับรางวัล หรือเป็นวิทยากรเข้าร่วมอบรมประชุมสัมมนา หรือศึกษาดูงานอย่างน้อยปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การจัดทำคู่มือการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดหนองคาย ข้าพเจ้าในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดหนองคาย มีความต้องการในการจัดทำคู่มือการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดหนองคาย การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนผู้รับผิดชอบหลักคือ กลุ่มบริหารงานทั่วไป งานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และที่ดำเนินการอยู่ยังมีปัญหาที่พบในด้านต่างๆ เช่น ปัญหาด้านการดำเนินงาน ปัญหาด้านการประเมินผลและรายงานผล การดำเนินงานของหน่วยบริการที่มีข้อจำกัด ทำให้ยังไม่ทราบถึงแนวทางการปฏิบัติงาน หรือการดำเนินงานยังไม่เป็นระบบมากพอ หากไม่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาจะส่งผลทำให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีข้อจำกัดในการได้รับบริการ การเรียนรู้ และการปรับตัวในการดำรงชีวิต หรือปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวัน และเพื่อใช้เป็นแนวทางในการทำงานร่วมกันระหว่างครูและผู้ปกครอง ซึ่งจะส่งผลให้การดำเนินงานตามกระบวนการให้บริการงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เกิดประสิทธิภาพนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพเด็กพิการอย่างยั่งยืนต่อไป วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาอุปสรรค และความต้องการในการให้บริการงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สอง สร้างคู่มือการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดหนองคาย สาม การนำคู่มือการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนไปใช้ในการให้บริการแก่เด็กพิการ สี่ การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า การทบทวนปรับปรุงและพัฒนาคู่มือการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลลัพธ์การพัฒนา ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบได้รับการช่วยเหลือหรือผลการพัฒนาตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลสูงขึ้น ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด บุคลากรทางการศึกษาร้อยละเก้าสิบมีความรู้ความเข้าใจ สามารถใช้คู่มือการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สถานศึกษามีคู่มือการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดหนองคาย สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหาร เพื่อใช้ในการส่งเสริมให้ครูได้ร่วมกันเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้ดีขึ้น และส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนต่อไป